โอ้ยไทยตกเล่าดังเอฟเลย
สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ของอีหลาอุ๋งอิ๋งและก็ทุกๆท่านที่ได้เข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะพี่น้องเมื่อวานนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ได้ไปทำการแสดงอยู่ที่อำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิเนาะค่ะช่วงแลงๆก็มีลมพายุมาค่ะพี่น้องลุ้นนำเวทีว่าซั่นค่ะพี่น้องเพราะว่าเห็นเวทีไหวเนาะค่ะทีมบ่หลับบ่นอนหรือทีมเวทีเพิ่นก็ได้เอาเชือกไปผูกแล้วก็มายึดไว้กับต้นไม้เนาะค่ะส่วนสาดที่พ่อๆแม่ๆมาปูไว้ตั้งแต่ตอนกลางเว็นเนาะค่ะมาจองที่นั่งไว้ค่ะพี่น้องถูกลมพายุหอบค่ะ อันใดที่บ่มีของหนักๆทับไว้ก็ปลิวไปไกลค่ะพี่น้องเพราะตอนแลงเนาะค่ะ มาจักสิได้นั่งหม้องเก่าหรือบ่นอกจากนั้นก็จักสิหาสาดเจ้าของพ้อบ่บุนี่ค่ะก็ดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าฝนตกบ่แรงเนาะค่ะพี่น้องตกบ่แรงแล้วก็ตกบ่โดนตกพอให้ได้เย็นๆค่ะพอได้ให้เบิ่งหมอลำม่วนๆค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งคลิปกันนิดหนึ่งเนาะค่ะ
ออกมาจากใต้เวทีแล้วยูเลีย อ๋อถูกคุณ มันตัดลมพอดี มันตัดลมพอดีครับพี่น้อง อ๋อถูก ลมแห้งตัวนี้
โอ้ยไทยตกเล่าดังเอฟเลย ไปกับแม่ไปมือเสียออก
ที่มาใส่ต้นไม้ต้นผีต้นคูนพี่ ดึงใส่ตีนรถพระกันเลยตัว แต่เพิ่นคุ้มครอง หาแต่เพิ่นคุ้มครอง
ช่วงขายบัตรขายตั๋วเนาะค่ะพี่น้องอีหล่าอุ๋งอิ๋งก็ได้มาซอยเจ้าภาพขายบัตรขายตั๋วคืองานก่อนๆที่ผ่านมาเนาะค่ะซึ่งอีหล่าก็เฮ็ดเหมือนเป็นหน้าที่ของเจ้าของแล้วค่ะพี่น้องซึ่งก็บ่แม่นหน้าที่ของซุปตาร์เนาะค่ะแต่อีหล่าก็จะคอยถามว่าเพิ่นขายบัตรแล้วยังเพิ่นเปิดขายบัตรแล้วยังพอเปิดขายบัตรแล้วอีหล่าก็มาซอยเพิ่นขายบัตรค่ะพี่น้องเจ้าภาพเพิ่นก็ดีใจหลายเนาะค่ะที่ซุปตาร์มาซอยตรงนี้ค่ะพี่น้องนอกจากนั้นพ่อๆแม่ๆ FC ก็ยังดีใจค่ะพี่น้องได้เห็นลูกสาวตั้งแต่ยังบ่ได้เข้างานเลยเนาะค่ะได้จับมือได้ซื้อบัตรนำลูกเนาะค่ะพี่น้องอันนี้ก็คือความเป็นตาฮักของอีหล่าอุ๋งอิ๋งค่ะซึ่งเฮ็ดอีหลีแล้วก็คือเฮ็ดงานเกินหน้าที่ซุปตาร์เนาะค่ะพี่น้องแต่อีหล่าก็เฮ็ดด้วยความเต็มใจค่ะ พอช่วงทำการแสดงเนาะค่ะกับมีพ่อๆแม่ๆ FC ค่ะ มาให้กำลังใจหน้าเวทีเต็มอาญาคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องก็สมกับเพิ่นว่า ล้านแตกตั้งแต่บ่ได้ตั้งเวทีค่ะ พี่น้องก็แม่นอีหลีเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นได้ล้านหนึ่งแล้วตั้งแต่ยังบ่ได้ตั้งเวทีเลยค่ะ นอกจากนั้นก็ยังมีบัตรหน้างานอีกเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นงานผ้าป่าที่เพิ่นหาเงินให้โรงเรียนนะคะ พี่น้องค่ะก็ดีใจนำเพิ่นเนาะค่ะ ดีใจนำเจ้าภาพเพิ่นค่ะ พี่น้อง ค่ะ แล้วก็มื้อวานนี้เนาะค่ะ ที่มาทำการแสดงกับมาทั้งครอบครัวเลยค่ะน้องลำเพลินน้องลำแพนน้อง YouTube ค่ะ พี่น้องมากันทั้งครอบครัวเลยก็เป็นตาฮักเนาะค่ะน้อง YouTube ก็ได้แค่5 เดือนก็ได้ขึ้นเวทีนำพี่ๆหลายเทื่อแล้วค่ะน้องลำแพนก็เริ่มโตเนาะค่ะรู้จักย่างไปรับทิปหน้าเวทีเองแล้วค่ะน้องลำแพนรู้จักความค่ะเพิ่นก็เต้นกระดุกกระดิกเนาะค่ะติก็เป็นสี่พี่น้องเลยค่ะ อยู่เทิงเวที ค่ะจักหน่อยน้อง YouTube เต้นเป็นนี่ย่างเป็นเต้นเป็นนี่น้อง YouTube ก็สิได้มาเต้นกับพี่ๆเนาะค่ะ พี่น้องอีกบ่โดนค่ะ ค่ะ ก่อนที่จะขึ้นทำการแสดงเนาะค่ะอีหลาก็ได้ไปขอพรกับพ่อโจค่ะ พี่น้องอีหลาก็บอกว่าเกือบบ่ทันค่ะพ่อโจเพิ่นก็ไปไหว้พระก่อนเนาะค่ะ แล้วก็ลูกสาวก็ไปยืนท่าขอรับพรกับพ่อพอพ่อให้พรลูกแล้วพ่อโจก็เลยบอกว่าขนลุกค่ะ ขนลุกเพิ่นบอกว่าขนลุกพ่อนนท์ก็เลยบอกว่าเอออันนี้ล่ะคายอ้อคายอ้อยทำงานค่ะ อาจจะแม่นก็ได้เนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นให้พรลูกอยู่หน้ารถพระเลยนะคะเมื่อวานนี้ปกติเพิ่นก็จะบ่ได้ยืนให้พรลูกตรงนั้น แต่ว่าอีหลาอุ๋งอิ๋งบ่ได้เว้าคือพ่อนะคะ พี่น้องอีหลาอุ๋งอิ๋งเว้าไปอีกคำหนึ่งว่าพ่อบ่แม่นพ่ออยากเข้าห้องน้ำบ่แต่ว่าอีหลาเว้าอีกคำหนึ่งเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นลูกสาวพ่อโจค่ะค่ะพ่อก็เจ้าพ่อคอนเทนต์ค่ะ ลูกก็ลูกขี้เล่นเนาะค่ะ พี่น้องเดี๋ยวเราไปฟังว่าอีหลาเว้าจั่งใดกับพ่อโจค่ะ
เอาเพิ่งขนลุกว่ะ ลูกยิงปังๆเด้อ
ขายอ้อขึ้นเป็นที่ละ เอาอ้อขึ้นอ้อขึ้นเป็นที่ละคนชิงลุกสวดสวดรถ
อีหลาก็ได้ถามพ่อว่าบ่เป็นพ่ออยากเข้าห้องน้ำบ่จังขนลุก อีหลาว่าถ้าอีหลาอยากเข้าห้องน้ำอีหลาก็ขนลุกคือกันค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็เป็นตาฮักดีเนาะค่ะก็ได้ให้ได้ยิ้มได้หัวนำค่ะ บอสโจเพิ่นก็ได้แจ้งเนาะค่ะในหนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะหนุ่มโจยมนินทร์สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะพี่น้องว่า ถ้าผู้ใดอยากได้โปสเตอร์ค่ะ อยากได้โปสเตอร์ หรืออยากได้สติกเกอร์ไปติดรถแบบนี้นะคะ พี่น้องก็คือสามารถขอเพิ่นไปได้นะคะ แต่ว่าถ้าจะไปเฮ็ดเพื่อการค้าอื่นๆเพิ่นบ่อนุญาตค่ะพี่น้อง นอกจากนั้นเพิ่นยังมีไฟล์ให้นะคะ พี่น้อง ไฟล์ให้เพื่อที่จะไปปรับเปลี่ยนเนาะค่ะ ไปปรับตัวหนังสือไปปรับหลายๆอย่างปรับรูปปรับหยังได้ตามสบายเพื่อการประชาสัมพันธ์หนังเรื่องคายอ้อซอยกันนะคะ พี่น้องค่ะ เพื่อการประชาสัมพันธ์เท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องห้ามเอาไปใส่อย่างอื่นใส่เพื่อการค้าขายนี่เพิ่นบ่อนุญาตค่ะ หรือถ้าเป็นสติกเกอร์ก็สามารถที่จะขอเพิ่นไปได้เพิ่นยินดีให้เนาะค่ะพี่น้อง แบบรถที่ติดกันอยู่นี่นะคะพี่น้องก็ซอยๆกันเนาะค่ะหนังเรื่องคายอ้อก็เป็นวัฒนธรรมเป็นความเชื่อความศรัทธาของชาวภาคอีสานของเราอะเนาะค่ะ คือเป็นเกี่ยวกับหมอลำนะคะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อความศรัทธาของศาสตร์ของศิลป์สาขาหนึ่งก็คือหมอลำค่ะพี่น้องเป็นความเชื่อของทางภาคอีสานของเราเนาะค่ะ ค่ะ ถ้าผู้ใดอยากได้ก็ขอเพิ่นไปได้เด้อค่ะ เพิ่นยินดีให้ค่ะพี่น้องพอจบจากการแสดงเนาะค่ะ เลิกการแสดงหมดฉากของอีหลาแล้วก็ได้เดินทางต่อไปชัยภูมิเนาะค่ะ ไปตัวชัยภูมิไปบ้านพ่อนนท์นะคะพี่น้องไปพักอยู่บ้านพ่อนนท์เนาะค่ะ ทีมงานรถตู้ค่ะ ไปพักบ้านพ่อนนท์มื้อแลงก่อนจะเดินทางไปทำการแสดงต่อที่อยู่โคราชเนาะค่ะพี่น้อง ซึ่งมื้อแลงนี้ค่ะ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็อีหลาอุ๋งอิ๋งเนาะค่ะ ไปทำการแสดงอยู่ที่ ซีเกตโคราชค่ะ วัดบุใหญ่อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะคะ พี่น้องค่ะ ผู้ใดอยู่ใกล้กันอย่าลืมไปให้กำลังใจอีหลาอุ๋งอิ๋งแล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าแขกก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่ได้มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าแขกเด้อค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนคลิปหน้ามาคุยกันใหม่เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ